สวัสดีค่ะ นำพามาในงานตัวค่ะ พาจะไปไหนคะลูก หานำพา ไปไหน อยู่ในห้องกับแม่สองคนนางก็จะออกเดินเล่นไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มุดเข้าอุโมงค์มุดไปมุดมา แล้วก็มานั่งข้างแม่ อู้ยยืดเนื้อยืดตัว อะทำไมคะลูกทำไม อุ้ยจะมาทำอะไรเนี่ย อ๋อจะมาอ้อนให้แม่ลูบหัว โอ้ยนะลูกสาวนี่ เอาแต่ลูบหัว ชอบเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะคะ อยู่คนเดียวกับแม่ชอบเหรอลูก มีพี่ๆน้องๆอยู่ด้วยหนูกลัวใช่ไหมหนูกลัวโดนแกล้งใช่ไหม โอ้ยคนสวยคนสวย เราออกข้างนอกกันได้ยัง ฮะ ออกข้างนอกกันได้ยังคะ ฮะ ออกยังคะลูก จะออกข้างนอกกันหรือยัง อาหมวยน้อยเนี่ย อาหมวยน้อยมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC นะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปดูน้องๆกันดีกว่าค่ะ อาตุนตูน พาลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นี่พอพาลงมาข้างล่าง พอแม่นั่งแหมะนางวิ่งมาเลยนะคะ วิ่งมาแล้วก็นึกว่าแม่จะนั่ง แล้วก็ไปยืนรอ ยืนรอนอนรอ รออะไรมีอยู่เรื่องเดียวแหละคนสวยเนี่ย มีอยู่เรื่องเดียว ให้แม่ลูบหลังให้ตอนนี้ติดมากเลยนะคะ กับการลูบหลัง หวีขนให้อะไรเงี้ย ชอบมาก คนสวยของเรา อานางนพมาศตัวน้อยของเราไม่ได้โชว์เลยนะคะ ปีนี้ใช่ไหมลูก เมื่อวานนี้แม่กิ่งไปหากระทงในหมู่บ้านไม่มีขายสักร้านเลยนะคะ ไม่มีสักเจ้าเลยในหมู่บ้านเราแล้วแม่กิ่งก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะไม่ได้ออกไปลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่มีกระทงไม่มีนางนพมาศตัวน้อยเดินโชว์ให้กับพ่อพ่อแม่ FC เลยค่ะ พ่อพ่อแม่เลยไม่ได้เห็นภาพบ้านเราลอยกระทงปีนี้เลยนะคะ เงียบเหงามากค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเงียบเหงาหรือเปล่าแต่สำหรับหมู่บ้านแม่กิ่งรู้สึกว่าเงียบเหงามากแม้แต่กระทงยังไม่มีขายเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น วันที่พระพันปีหลวงท่านสวรรคตเนาะ มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่สำหรับลูกๆตระกูลทองก็คึกคักคึกคืนให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ แล้วก็พ่อตัวดีแม่ยืนอยู่กระโดดขึ้นกอดแม่ นี่ ตึงไปหมด ยังไม่ได้ให้ออกไปหน้าบ้านนะคะ ให้อยู่ในบ้านก็จะตึงเดินผ่านอยู่นี่แหละอยากออก อะตุนตุนงับงับอะไรอะลูก งับงับอะไรอะลูก ดูเขา นอนเมบชอบมากนอนเมบ แต่ละคน โอ้ย เอกเขนกกันแล้วเหรอเนี่ย แต่ละคนนะคะพากันนั่งนอนเอกเขนกมุมใครมุมมัน โอ้ตกใจตกใจตกใจ ไปแกล้งน้องทำไมลูก ฮะนุ่นคนแกล้งน้องทองทวี ไปแกล้งน้องทำไมลูกทองทวี ฮะทำไมหนูเกเรจังเลยอ่ะลูกตึงไม่แพ้น้องเลยนะคะ ทองทวีทองมณีแล้วก็ทองพูนสามพี่น้องเขาเนี่ย เขาจะตึงกับทุกๆคนในบ้านเลยนะคะ เนี่ยคนอื่นเขาเรียบร้อยนั่งนอนกันเอกเขนกเรียบร้อย แต่สามพี่น้องถ้ารวมกลุ่มกับคนอื่นเมื่อไหร่ก็คือจะตึง อย่าตึงนักสิลูกหนูอ่ะฮะ เนี่ยค่ะ เช้ามาก็ทุกวัน ถ้าปล่อยกลุ่มนี้ออกจากกรงตอนนอนก็คือให้อยู่ในกรงถ้าปล่อยออกจากกรงก็จะเป็นอะไรที่คึกคักคึกคืนแต่คึกคืนในทางที่เกเรนะคะ คนสวยของเราเดินแบบอีกแล้วอ้าว แม่ว่าจะนึกว่าจะเดินแบบซะหน่อยนอนแหมะซะงั้น ทองมี อะทองมีทองมีนอนแต่งตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ยังส่งความน่ารักให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมนะคะในทุกๆวัน อะตุนตุนไปไหนแล้วลูก ฮะ ไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ชอบหนีมาหลบอยู่ในกรงอันนี้ค่ะ ชอบมานอนแล้วก็มาแต่งตัวอยู่ในกรงนี้ บางทีข้างนอกวุ่นวายเขาก็ไม่อยากจะอยู่เนาะ เงาเงา เงาเงา อภินำชายหนุ่มผมแกะ หนุ่มผมแกะของเราค่ะ โอ้ยเนาะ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 ทำอะไรอย่างนี้ลูก โอ้ยฉี่เป็นจริงเป็นจังมากเลยนะคะ ฉี่ใส่กระบะเดี๋ยวแม่ก็ต้องเอาไปล้างค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหม็น ไปฉี่โน่นสิลูกไปโอ้ยก็ต้องปล่อยให้ฉี่ให้สุดนะคะ โอ้ยเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละลูกบ้านนี้หนุ่มๆฉี่ไม่เป็นที่นะคะ แม่นี่ล้างแทบจะทุกวันค่ะสำหรับพวกกระบะ คือมีอะไรไม่ได้เลยฉี่ใส่ ความแสบของลูกๆแต่ละคนบ้านนี้มีให้ดูให้เห็นทุกวันค่ะ มีทั้งความน่ารักมีทั้งความแสบเนาะ ก็พ่อแม่ก็ดูคะกันไปค่ะ <laughs> ดูค่ากันไปนะคะ เดินโยเยียโยเยียกัน มีทุกรูปแบบค่ะสำหรับบ้านเรา คนสวย คนสวยเบื่อข้างนอกเหรอลูก เบื่อข้างนอกมานั่งในกรงดีกว่าแม่ ออกมาเร็ว ออกมานะคะ วันนี้บ้านแม่กิ่งน้ำก็ไม่ไหลนะคะน้ำไม่ไหลตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไหล เมื่อคืนนี้ไม่ไหลน่าจะสักประมาณสัก4 ทุ่มได้มั้ง ที่น้ำไม่ไหลนะคะ แล้วก็พ่วงมาถึงวันนี้เลย วันนี้ตอนที่แม่กิ่งถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ประมาณ 11 โมงแล้วก็ยัง 10 โมง 11 โมงแล้วก็ยังไม่ไหลนะคะ ถ้าไม่ไหลทั้งวันนี้ก็คือจะยุ่งมากๆเลยเป็นอะไรที่แย่สุดๆเลย ไม่ออกลูกยังไม่ออกยังไม่ออกนะ อยู่ในบ้านก่อน อยู่ในบ้านก่อนนะลูกนะ แต่ละวันก็จะเป็นอะไรที่วุ่นวายทุกวันค่ะ วุ่นวายทุกวันเดี๋ยวเรื่องโน้นเดี๋ยวเรื่องนี้ ยังไงแม่กิ่งขออนุญาตพ่อแม่ลงสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อท่านใดไม่ทราบว่าบ้านเรามีสินค้านำเสนอกันเนาะ มีทั้งน้ำมันพิมพิลามีทั้งเสื้อผ้าค่ะ เผื่อพ่อแม่ท่านใดอยากจะอุดหนุนสนับสนุนบ้านเราค่ะเพราะว่า ตอนนี้ก็ แม่กิ่งก็ไม่มีรายได้อะไรนอกจากขายสินค้าให้กับพ่อแม่ FC เนี่ยค่ะ ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างนะคะ รอบก่อนที่ลงไปก็มีขายได้เสื้อ3ตัว ก็ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนได้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเป็นค่าอาหารค่าไซแมแล้วก็ค่าไฟค่าน้ำค่าไฟในบ้านเนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่าไฟก็ยังไม่มีเลยครับใช่ไหมลูก ค่าไฟยังไม่มีเลยครับ บันจ่ายค่าไฟก็เร่งเข้ามาแล้วครับ สนับสนุนอุดหนุนบ้านเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปให้หรือว่าสนับสนุนสินค้าค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูสินค้ากันต่อเลยนะครับ ใช่ไหมลูกต่างๆ เดี๋ยวไปดูสินค้ากันเลยค่ะ
เสื้อผ้าใหม่ๆก็ยังไม่ได้มีทุนที่จะไปเอามาให้พ่อแม่ FC ดู
เก่งซะเหลือเกิน
ใหม่นะคะ ยังไงก็ลงของเก่าไปก่อนนะคะ เผื่อจะมียังชอบกันอยู่เนาะ เผื่อบางท่านอาจจะชอบ ยังไงก็เมตตาสตูลได้นะคะ ใช่ไหมลูก เมตตาสนับสนุนสินค้าบ้านสตูลได้ค่ะ สตูลจะได้มีขนมกินค่ะ มีทรายแมวใช้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันพิมพิลานะคะ น้ำมันพิมพิลาเป็นน้ำมันโอท็อป ที่ ใช้ดีค่ะพ่อแม่ท่านใดที่เคยสั่งไปก็จะรู้ว่าก็ใช้ดีนะคะ มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ค่ะ มี3ขนาดแล้วก็หอมฉุยค่ะ หอมฉุยเป็นยาดมค่ะ แล้วก็เราก็มีหมวกด้วย มีผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะ จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วพ่อแม่มีผ้าคลุมไหล่กันหรือยัง เป็นผ้าคลุมไหล่ลายแมวนะคะ มีทั้งลายแมวแล้วก็ไม่ใช่ลายแมวเนาะ ผืนใหญ่คลุมสบายค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆ มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายผ้าค่ะ เดี๋ยวยังไงพ่อแม่ดูสินค้าไปนะคะ และท่านใดสนใจยังไงก็ทักมาหาแม่กิ่งได้ค่ะที่ ID Line kt.2204 หรือโทร 0624614163 นะคะ ทักมาได้ค่ะ บุญช่วยรายงานตัวครับพ่อพ่อแม่คิดถึงบุญช่วยไหมครับ วันนี้บุญช่วยก็มาช่วยแม่ขายของอีกคนนะครับ มาส่งความน่ารักด้วยครับ นั่งทำตาเมาเมานี่ครับ นั่งทำตาเมาเมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ FC ครับ ไหนไงหน้าดีๆไงหน้าบอกพ่อพ่อแม่ FC ก่อน บอกพ่อพ่อแม่อุดหนุนสนับสนุนสินค้าของบ้านผมด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตาครับ บุญช่วยกินเก่งครับ งั้นพวกผมรายงานตัวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ